ก็เท่ากับมีประกวดปลาหมอสีนะครับ นี่ไซส์ใหญ่ตัวนี้ จัมโบ้ งานหัวไอตัวนี้น่าจะได้รางวัลน่าจะติดรางวัล โอ้โหไซส์ใหญ่นี่มันก็ยังให้ความสนใจอยู่นะ
Searching for greatness in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring.
ใครที่เจอความสุขของตัวเองก่อนคนนั้นคือคนได้เปรียบ ไม่ใช่ความสำเร็จ คุณเจอความสำเร็จให้ตายสุดท้ายคุณไม่มีความสุขมันก็ไม่มีประโยชน์ พยายามมองหาความสุขของตัวเองก่อนความสำเร็จอ่ะมันคือหรือความมั่นคงอ่ะมันคือสิ่งที่ทุกคนต้องสร้างเองอยู่แล้วอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องเรียกร้องอ่ะแต่มันคือสิ่งที่ทุกคนต้องสร้างมันเองอ่ะ สุดท้ายใครมองเห็นความสุขตัวเองแล้วสร้างความสุขตัวเองให้มันมั่นคงและอยู่ได้อ่ะผมว่าคนนั้นคือ คนที่มีความสุขในชีวิตมากๆละ หาความสุขตัวเองให้เจอครับ
สวัสดีครับมานั่งคุยกับน้าโนนะวันนี้นะครับมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้เดี๋ยวจะ พาไปเดินเล่นดีกว่าเรียกอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้พาไปถ่ายเป็นจิตจาลักษณะอะไรหรอกไปเดินเล่นที่ fishvillage กันนะครับตลาดปลาบ้านโป่งนะก็ เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะเหมือนเดิมมาแหละเดินถ่ายบรรยากาศเหมือนมือใหม่เดินหาปลาเดินดูอะไรอย่างเงี้ยนะตรงไหนผมถ่ายให้ดูได้ผมก็จะถ่ายให้ดูเพราะจริงๆมันถ่ายได้หมดแหละ นะแต่ว่าบางทีมันใช้เวลานานบางทีเจาะจงเป็นร้านร้านร้านเนี่ย มันนานนะครับแต่ถ้าร้านไหนที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจก็อาจจะถ่ายมันผ่านให้เพื่อนๆได้ชมนะบรรยากาศคร่าวๆคร่าวๆว่า มันมีอะไรน่าสนใจที่เนี่ยเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเดินทางมาแถวราชบุรีบ้านโป่งเมืองกาญอะไรทางผ่านอะไรเงี้ยจะแวะเข้ามาเที่ยวเล่นกันก็ จะได้เห็นบางแง่บางมุม ของตลาด นะครับ ผมไม่ได้ <laughs> present ให้ตลาดก็นะแต่ตัวเราเองจะไปเดินนะแล้วก็ทำคลิปมาเพื่อนให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับพี่ๆน้องๆในช่องดูด้วยก็ อ่ะโอเคเดี๋ยว แล้วผมก็จะไป กะว่าไปลานเล่ด้วย ช่วง5 โมงเย็นเนาะแต่ก็คงผมว่าอยากรู้ว่าวันเนี้ย หลังจาก 2-3 อาทิตย์ที่ผมได้ปลาบอลลูนมาเนี่ย ตอนเนี้ย คนมันจะลดน้อยลงอย่างความนิยมความฮิตมันจะลดน้อยลงไหมอยากรู้ไงอยากรู้อันนี้นี่อยากรู้อันดับหนึ่งเลยนะครับก็อยากไปดูว่าคราวที่แล้วผมไปเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหคนแม่งแบบ คือผมไปอยู่เรื่อยๆนะแต่มี3 อาทิตย์ที่แล้วที่มันแบบ มันเยอะคนมัน รอแต่ปลาบอลลูนกัน หนาแน่นเยอะมากอะนะผมก็เลยอยากรู้ว่าหลังจาก3 อาทิตย์ผ่านมา ความต้องการปลาบอลลูนเนี่ย ยังมีเยอะไหมนะครับยังมีเยอะเท่าเดิมไหมหรือมากกว่าเดิมไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับที่ตลาดปลาบ้านโป่งนะจ๊ะ ไป ก็เท่ากับมีประกวดปลาหมอสีนะครับ นี่กับฟ้าเนาะโหนี่สวยเหมือนกันนะ แต่น่าจะประกวด ดูไปเล่นๆไปแล้วกันนะ ผมไหลไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เข้าท่าดีเหมือนกันนะ นี่ตัวนี้ก็สวยนะ นี่ดูด้วย อ้าวนี่ อันนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับส้มๆซีดๆน่าจะเป็นปลาสายลอกนะ โอ้ยตัวนี้หัวสวย ลายสวย โอ้โหตัวนี้ ต้องจับแล้วสวยนะ โอ้ ไฟก็จิ้มลิ้มนะครับ นี่ก็ปลาลอกนะครับน่าจะยังไม่ลอกไม่เคลียร์นะ นี่ตัวนี้ หัวดรอปๆหน่อยแต่ว่าถือว่าโอเคนะ โอ้โหตัวนี้หัวใหญ่นะครับแต่ยังดู แต่แดงนะแดงจัดเลยหัวนึง โอ้โหนี่ไซส์ใหญ่ตัวนี้ จัมโบ้เลย หน้าตามันน่ากลัวน่าดูเลยตัวนี้ โอ้ไซส์ใหญ่อยู่ ไอ้นี่โอ้โหหัวมันแบบ งานหัวให้ดูด้วย นี่ เขาโอ้โหตัวนี้ ไอตัวนี้น่าจะได้รางวัลน่าจะติดรางวัลเขาเพิ่งประกวดกันวันนี้ด้วยนะเนี่ย แต่ผมมองตรงมันน่าจะได้นะโอ้โหมันก็ไอตัวนี้จัดว่า โอ้โหไซส์ใหญ่นี่มาเต็มฟอร์มเลยตัวนี้ เต็มกราฟเต็มกราฟ ไซส์เล็กนี่ยังถือว่าธรรมดา นะไอ้ทรงแบบนี้หากันง่ายๆ ไอ้ปลาใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนส่งประกวดนะ เนี่ย มาเห็น 2-3 ตัวเนี่ย เนี่ยตัวนี้โอ้โหแดงจัดเลย เอานานๆจะเจอเท็กซัสสักตัวนะครับ แถวนี้สายเทคนะครับ Power on เทคอยู่ทางนี้หมดเลยนะครับ แต่ปลาไม่เยอะนะผมบอกก่อนเอาตัวนี้ลายสวยนะครับ ถือว่าสวย เนาะ ปลาไม่เยอะ โอ้โหตัวนี้แดงปัดเลย โอ้โหตัวนี้ ก็ให้ไปเนี่ย ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ ปลาหมอสีนะผมว่า ก็ไม่เยอะนะครับวันนี้มาไม่เยอะมาไม่เต็มเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวไปดูปลาอื่นกันบ้างนะเดินดูปลา ซื้อกันบ้างปลาหมอสีก็ประมาณนี้นะครับประกวดปลาหมอสีวันนี้ อ่ะตอนนี้เราออกมาโซนขายปลากันแล้วนะครับเป็นปลาแบบขายปลีกนะครับอันนี้เรียกโซนขายปลีกนะก็จะมีดอกไม้ด้วยไปเดี๋ยวเริ่มดูตรงนี้กันไปล้อๆกันไป อันนี้ก็เป็นปลาเป็นพวกปลาแม่น้ำเนาะ อ้าวปลาทองเข้าแล้วริวกินเริ่มเข้าแล้ว นี่ นะครับ120นี่ปลาตักนะครับ ก็มีอุปกรณ์เนาะ เนี่ยคนเขาก็เลือกกันใหญ่เลยปลาบอลลูนคนก็ยังเลือกเยอะอยู่นะ ทำเป็นล้อเล่นไปนะเนี่ยยืนส่องกันใหญ่เลยเนี่ย ยืนชี้ยืนเชื้อกันใหญ่เลยอะ ปลาบอลลูนนะ3 ตัว 200นะ เนี่ยหางบ่วงนะ คนก็ยังให้ความสนใจอยู่นะ อันนี้จะตัวใหญ่นะ ส้มจี๊ดนะ มีครับลง มีตัวละ400นี่ตัวละ100แพลตินัม นี่ตัวละ800นี่ม้าลายตัวใหญ่นะครับ800
ทะเล
แหมนี่สวยจังเลย อันนี้เป็นปลาหางนกยุงนะครับ 5 ตัว 100ปลาไซส์ดีนะปลาไซส์เกรดเอเลยนะปลาบอลลูนมีทุกร้านนะครับตอนนี้ ต้องคุยอย่างนี้ก่อน นี่อันนี้ ไอ้นั่นเลย
10 ตัวพันเอาไปเลย10 ตัวพัน จ้า ตัวเดียว300ลูก ไข่อยู่3 ตัวพันหมดแผงให้ไงตัว ตัวละร้อยนี้เนี่ยตัวละร้อยสวย
ตัวร้อยสวยด้วย โอ้เดี๋ยวพามาดูนี้ตัวใหญ่ด้วย โอ้นี่ตัวเท่าปลาทองเลยอันนี้
ลูกปลาทอง ก็รู้ตัวไหนมันเข้าลึก ข้างล่างสองตัวนั้นไม่น่าใช่มันไล่อยู่
ไม่ใช่นะ นะครับคนก็ยังเล่นกันอยู่
หนูใหญ่ๆก็มีนะ ดูนี่ไม่ใช่นี่
ใช่ ปลาบอลลูนก็ ยังคลองใจอยู่ตอนนี้นะแต่ต้องดูลาเล่เป็นหลักเดี๋ยวดูลาเล่ นะ ว่าลาเล่มัน มีคนมาหาปลาอีกไหม เนี่ย นะครับมีแต่ปลาบอลลูนนะตอนนี้ เกือบทุกร้านเลยก็ต้องมีถ้าไม่มีนี่ ถือว่านี่แล้วอันนี้ปลาคาร์ฟเนาะ นี่ให้นมปลาคาร์ฟได้
ได้ถามได้ค่ะ
ปลาทองนะครับ5 สี โอ้ตัวนี้สวยจัง
ได้ถามได้นะคะ
เดี๋ยวไหลกันดูปลาทองกันไปก่อนเนาะ ปลาบอลลูนเนี่ยบอกแล้วว่าค่อนข้างเยอะเดี๋ยวไปดูปลาตักนี้หน่อย10 20 30เลย หางนกยุงนะ นี่เรามาเย็นนะครับปลาก็เริ่มบางตัวแล้ว โอ้โหตัวเบลอเลยนะ โอ้เดี๋ยวมีโซนนู้นอีกนะครับ หนมอีกแล้วมาก็เป็นพวกปลาคาร์ฟนะครับคนที่เล่นปลาคาร์ฟคือรักใครรักมันชอบใครชอบมันนะของแบบนี้ว่ากันไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นปลาบอลลูนนะครับปลาทองรวมกัน ผมก็เดินผมไปเรื่อยๆนะ ดูกันไปนะเพลินๆมือใหม่ นะครับมือใหม่หัดเลี้ยงหัดซื้อก็ดูกันไป นะครับ นี่800 4 ตัวนะเรียกพันอะไรก็ไม่รู้ นะครับออกส้มๆหางดำๆหางบวกนะครับ800 บาทนะอันนี้ปลาทอง นะ นี่มีปลากัดปลากัดก็คือเป็นปลาที่ พูดง่ายๆต่อให้ปลาอะไรมาผมว่าล้มปลากัดยาก นะปลากัดมันก็จะอยู่ของมันไปเรื่อยๆคู่คนไทยเนี่ยนะ เดี๋ยวพออะไรเลิกฮิตปลากัดมันจะกลับมาฮิตเหมือนเดิมอะ มาร้าน สุโรจน์นะครับร้านดังนะร้านนี้บอกไว้ก่อน ก็ เป็นที่รู้จักของวงการปลานะครับว่า มีร้านอยู่ทั้งสองตลาดนะครับมีทั้งตลาดบ้านโป่งด้วยแล้วก็ที่จตุจักรด้วยนะครับที่ลานเล่ที่จตุจักร นะครับ ก็มีนะครับของแกก็มี ไม่ใช่ไม่มีนะ บอลลูนเดี๋ยวเข้าไปดูป่ะพาไปดู ปลามังกรสวยจังตัวใหญ่ด้วย นี่ปลาตะเพียนเบอร์ 0เลย นี่นะครับก็ยังมีให้เลือกนะ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ บอร์เนียวเคยเห็นกันไหมเนี่ย อ้าวมาถึงโซนปลาตักเนี่ยโซนปลาตักเนี่ยผมว่ามันสุดแล้วนะสำหรับแบบพวกเด็กๆอ่ะหรือว่าคนที่ หัดเลี้ยงเนี่ย มันต้องมาอย่างนี้ก่อนนะ นี่ก็มีบอลลูนก็มีแต่อาจจะเป็นสีธรรมดาตัวหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ย20 บาท เนี่ยสีก็จะประมาณเนี้ยนะไม่ได้ หวือหวาอะไรอะเขาแต่ก็ เนี่ยมาเริ่มเลี้ยงมันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละเลี้ยงของถูกก่อน นะ เนี่ยอันนี้3 ตัว 100นะ อีกโซนหนึ่งก็ยังเป็นโซนปลาบอลลูนอยู่นะครับ นี่ที่ผมบอกนะครับ นะ จะออกไปทางเลดเฮดด้วยซ้ำนะครับ ต้องบอกว่าราคาก็เบาลงนะไม่ได้แรงขึ้นราคาเบาลง ตัวเบลบเลยนะ ก็ต้องดูแล้วว่าใครชอบแบบไหนเนาะ ไอ้นี่กันไป นี่หลังสวยเลยนะ นี่อันนี้ก็มีสวยเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็สวย ไอ้นี่ ออกแพลตินัมเนาะ หางบ่วงนะ โอ้โหตัวนี้ท้องนี่ออกลูกมา ลูกมันน่าจะออกมาเป็นร้อยอ่ะมันก็ออกทีหนึ่งอ่ะ นี่ก็ถือว่าสวยนะ แต่ตอนนี้ราคาเบาลงมาแล้วผมมองราคาเบาลงมาเยอะแล้ว ก็ผมว่าจับต้องกันได้แล้ว นะ มาร้านปลาหางนกยูงบ้างนะครับ ปลาหางนกยูงเนี่ยผมว่าเป็นปลาคู่กับประเทศไทยเหมือนกันมันก็เหมือนกับ อยู่กันมานานนะครับผมว่ามันไม่ไปไหน นะ ก็เดี๋ยวพอตัวอื่นเบา ปลาหางนกยูงมันก็แรงขึ้นมานะครับเหมือนคู่กับพวกปลาทองอะไรพวกนี้แหละ มันเป็นปลาพื้นเมืองนะ นะครับ โอ้โหยาวเหยียดเลยมีหลายสวยหลายสายสายพันธุ์ อ่ะเมื่อกี้ยังคุยไม่จบนะ เนี่ยดูนะ ยังไงพูดถึงพอกระแสมันลงปุ๊บปลาหางยุงนะกลับมาที่เดิม นะครับ มาโซนปลากัดนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็ยังมีคนเลือกอยู่คนยังเลือกหาอยู่ นะครับ ทั้งปลากัดหม้อทั้งปลา แฟนซีทั้งหลายนะครับก็ พูดง่ายๆยังมีคน มันไม่ไปไหนอะปลากัดยังไงก็ขายได้ตลอด นะครับ นี่โซนปลากัดล้วนๆเลยนี่10 บาท5 บาทมีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ บางคนคิดว่าแพงไม่แพงนะ นะเขาก็ยังเล่นกันอยู่นะปลากัด
ได้นะคะ
ตัวละ5 บาทยังมีเลยนะ
ไปล้างมือ แม่บอกว่าอย่าเอามือโดนนู่นโดนนี่ไงแล้วเอา
แล้วก็พวกปลาหมอสีเนาะแต่โซนปลาหมอสีน่าจะ ไอเนี่ยน่าจะเอาไปประกวดกันเยอะหลายร้านวันนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปลาเล่กันดีกว่านะก็เดินครบแล้ว นะครับปั๊มคร่าวๆเนี่ยครบแล้วนะครับทุกร้านนี่จะเป็นปลาถุงแล้ว นะปลาโซนปลาถุงนี่ว่าขายกันเยอะๆเดี๋ยวไปดูลาเล่วันนี้แต่ผมคิดนะในส่วนตัวนะ ก็คือ ปลาบอลลูนเนี่ยราคาลงมาเยอะแล้วนะครับราคาเนี่ย drop ลงมาเยอะแล้วไม่แรงเหมือน 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ จับต้องได้แล้วนะครับก็ใครจะเล่นรีบเล่นเลยช่วงนี้นะครับก็สีสันก็ใช้ได้นะครับราคา20 บาทแล้ว ถ้าอยู่หน้าตู้20 บาท นะครับอยู่หน้าตู้20แสดงว่า ทุนเขามาประมาณ10 บาท หรือ5 บาท เพราะฉะนั้นราคามันลงมาเยอะมากนะครับ ก็เล่นได้แล้วตอนนี้นะครับแล้วอีกหน่อยก็จะเกิด แล้วจะกลับไปที่เดิมไปลาเล่ดีกว่านะ ลาเล่อยู่นู้น นะ ยังไม่เปิดนะลาเล่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้มัน 4 โมง 4 โมงครึ่งกว่านะครับก็ต้องรออีกครึ่งชั่วโมงนะครับ